นี่จ้ะเมนูรสโอชาปรารถนาเกี่ยวคลื่น
โหเจ๊บนหัวเจ๊นี่ไปขโมยวัดมาปะเนี่ย
โอ้ยจะบ้าเหรอฉันไปซื้อมาจากสำเพ็ง
จะว่าไปชื่อเมนูเจนี่ก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ย
ก็เพื่อความน่าสนใจไงจะให้เป็นเมนูมาม่าธรรมดาแบบร้านอื่นได้ยังไง
ตั้งมาเป็นร้อยชื่อแล้วมั้งแล้วเจ๊จำได้ไหมว่าแต่ละเมนูมันต่างกันยังไง
จำได้สินั่นก็อยู่ในชื่อเมนูนั่นแหละอย่างชามเนี้ยรสโอชาปรารถนาเกียวคลื่น เนี่ยในชามเนี้ยมันก็มีเนื้อปลาปลาก็มาจากทะเลทะเลก็มีคลื่นไงถูกไหมล่ะ
โอ้ย ตั้งชื่ออะไรจำได้คนเดียวเลอะเทอะสุดๆ
ว่าแต่ฟ้าเพื่อนเธอล่ะไหนว่าจะมากินด้วยกันหรือว่าจะมาพร้อมแฟน
ฟ้ามันเลิกกับแฟนไปตั้งนานแล้วแล้ววันเนี้ยมันจะขับมอไซค์มา
โอ้โห ถึงกับต้องแว้นมาเองเลยเหรอ
มันส่งข้อความมาบอกฉันตั้งแต่เมื่อคืนน่ะว่าจะต้องมาตำร้านเจมะเดื่อให้ได้ ฮัลโหลฟ้าแกอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ ฟ้าเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ
พักบ้างนะแก มางานศพเพื่อนทุกวันเลยเนี่ย
มันก็ทันหันเกินไปอ่ะเจ๊ ฉันไม่คิดว่าฟ้ามันจะจากไปเร็วขนาดนี้อ่ะ
เอาเถอะฟ้ามันคงมาสบายแล้วแหละแกก็เข้มแข็งนะ ฉันต้องเข้าบ้านแล้วนะปิมแกก็พักผ่อนบ้าง
ค่ะเจ๊
กลับดีๆนะ
เจ๊เจ๊เปิดประตูหน่อยเจ๊ เจ๊เปิดประตูหน่อยเจ๊
เฮ้ย แกมาชุดนี้รีบขนาดนี้เลยเหรอ
ก็รีบนะสิเมื่อคืนฟ้ามันมาเข้าฝันฉัน มันบอกว่าอยากกินเมนูร้านเจ๊อะรีบทำบุญให้ด่วนๆเลย
แล้วเมนูอะไรล่ะ
ก็เมนูที่ฟ้าอยากกินแต่มาไม่ถึงร้านวันนั้นไง
แล้วมันคือเมนูอะไรล่ะ
แล้วเจ๊ไม่รู้หรอว่ามันคือเมนูอะไร ฟ้ามันก็ไม่ได้บอกฉัน
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเมนูเผ็ดอร่อยร้อยลี้
มันคือเมนูอะไรอะเจ๊ช่วยบอกเป็นชื่อปกติได้ไหม
โอ้ยก็มาม่ายำพริกสดไงใส่ปลาหมึกยัดไส้หมูสับแล้วก็ใส่พริกเผ็ดๆฟ้ามันชอบสั่งเผ็ดมากจนต้องวิ่งไปร้อยลี้เพื่อให้น้ำลายหยดจนให้หายเผ็ดไง
โอ้ยเจ๊ไม่ต้องอธิบายแล้วรีบไปทำเถอะเดี๋ยวใส่บาตรไม่ทัน
อ๋อไปไปไป
อืม อืม อืมเฮ้ย
ฟ้า
หืม
นี่แกได้กินเมนูที่เข้าฝันฉันเมื่อคืนแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่เมนูนี้อะแก โอ๊ยเผ็ด ถ้าพระฉันนะคงเผ็ดจีวรปลิวแน่เลย
เอ้า ก็เจ๊มะเดื่อบอกฉันว่าแกชอบเมนูนี้ไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่แต่นี่ไม่ใช่เมนูสุดท้ายที่ฉันอยากกินอะ ทำให้ใหม่หน่อยสิ
แล้วมันเมนูไหนอ่ะแกลองบอกชื่อฉันมาสิ
โอ๊ย ฉันจำชื่อไม่ได้หรอกแกก็รู้นี่ว่าเจมะเดื่อตั้งชื่อยากจะตาย
งั้นแกก็อธิบายมาคร่าวๆได้ไหมว่าใส่อะไรบ้างอ่ะ
งั้นแกจำให้ดีนะเมนูนี้ มันมี ไข่ที่แหวก ออกมาแล้วมันจะยืด อย่างนี้
มีปูอัด หมูสับ แล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีน่าจะประมาณนี้นะเจ๊
โอ้โห เมนูเนี้ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะมีแค่กว่านี้ไหม
ฉันจำได้แค่นี้อ่ะ อ๋อแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวด้วย เจ๊นี่เจ๊นึกไม่ออกเหรอไหนบอกว่าจำได้เกือบทุกเมนูไง
โอ้ยเมนูมันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละจะเพิ่มจะใส่อะไรนิดหน่อยอ่ะมันก็เป็นเมนูใหม่แล้ว
โอ้ยแล้วนี่ฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นมาม่าเมนูไหนอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำไปทุกแบบเลยแล้วกัน
ถ้าเราทำเยอะแบบนั้นอ่ะฉันว่าเราใส่บาตรไม่ทันแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกเราก็เข้าไปทำบุญที่วัดเลยไงแกก็ช่วยฉันด้วยนะ
ได้ค่ะเจ๊
มาสิมา ต้องมีอะไรนะกะหล่ำปีแล้วก็ผักกาดอะไร
ฟ้า
แกฉันได้กินแล้วนะเมนูที่แกทำมาวันเนี้ย แต่มันก็ยังไม่ใช่เมนูสุดท้ายอยู่ดี
ยังไม่ใช่อีกเหรอ แกนี่เรื่องเยอะจริงๆเลย กินไปตั้งหลายเมนู พอได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้มันคาใจ
งั้นเอางี้ แกอธิบายใหม่ให้ฉันฟังทั้งหมด เอาเทียบเคียงกับเมนูธรรมดาให้มากที่สุด และฉันจะพยายามจำ นี่เดี๋ยวฉันไปจดให้ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มีแค่นี้แล้วใช่ไหม ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้อะรอบหน้าแกก็ไปเข้าฝันเจ๊มะเดื่อนู่น
ก็อยากไปอยู่แต่เจ๊แกแขวนพระดิ แล้วฉันจะบอกแกให้นะ ว่ารอบเนี้ย แกไม่ได้ฝัน ฝากด้วยนะเพื่อนรัก
ฝันรอบเนี้ยจำได้แม่นเลยเหรอ
ฉันไม่ได้ฝันนะสิเจ๊ ฟ้ามันมาหาฉันตัวเป็นๆเลยเนี่ย
ฮะจริงเหรอ โอ๊ยขนลุก
และที่ฉันจดมาเนี่ย เข้าข่ายกับเมนูไหนบ้าง
ฉันไม่น่าหาเรื่องตั้งชื่อเมนูสนุกแบบนี้เลยไม่คิดว่าจะลำบากหาเมนูให้ผีแบบเนี้ย
เปม เปม เปม
นี่แกอย่าบอกนะว่ายังไม่ได้อีกอ่ะ โอ้โห นี่แกกินเกือบครบทุกเมนูในร้านแล้วนะ
อ๋อฉันนึกออกแล้วเมนูเนี้ยฉันเคยไปกินกับไอซ์แฟนเก่าฉันเอง แกลองไปถามไอซ์ดูให้หน่อยสิเขาอาจจะจำได้ก็ได้
ฮะ แกว่าไอจะจำได้เหรอ แกสองคนเลิกกันไปตั้งนานแล้วนี่
ช่วยฉันหน่อยนะนะนะถ้าฉันไม่ได้กินอ่ะฉันก็ไม่ได้ไปเกิดแน่เลย
จำได้สิ ก็เพราะว่าเมนูนั้นน่ะ ฟ้าบอกว่าอร่อยและถูกใจที่สุดเลย
เจ๊เรารอดตายแล้ว
แต่เสียดายนะ ที่ไม่ได้พาฟ้ามากินซ้ำเขาเลิกกันก่อน
แล้วนี่จำได้ไหมว่าเมนูนั้นอะชื่อว่าอะไร
ไม่มีชื่อหรอกครับ เพราะเป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมาเอง เจ๊จำไม่ได้หรอ
ปิม
นี่คือเมนูที่แกอยากกินก่อนตายใช่ไหม
อืมรสชาตินี้เลยอร่อยมาก
ถ้าแกไม่ตายก่อน แกคงได้กินเมนูอร่อยๆหลายเมนูเลย
แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรติดค้างแล้ว คงต้องไปแล้วนะ แกคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย ฉันจะรอเจอแกนะปิม
อืม เดี๋ยวฉันทำบุญไปให้แกนะ
มาม่าหมูสับไข่กุ้งลูกชิ้นปลาได้แล้วจ้ะ
ไม่ตั้งชื่อเวอร์ให้มันแล้วหรอครับเจ๊
ไม่เอาแล้วฉันกลัวมีปัญหาแบบตอนฟ้าอีก
ตอนเนี้ยฟ้ามันน่าจะไปเกิดใหม่แล้วแหละ แล้วก็ฝากมาขอบคุณไอกับเจด้วยนะ
เมื่อคืนฟ้าก็มาหาฉันเหมือนกันมาขอโทษเรื่องที่ค้างคาใจ
พูดแล้วก็คิดถึงมันเนาะ
ไว้เราอ่ะไปทำบุญให้ฟ้ากันเนาะ